แต่เหตุไฉนทำไมนาฬิกาถึงลานขาดได้ครับ มันเป็นเพราะว่าวิธีการใช้งานนาฬิกาถ้ามันจะมีปัญหามันมาจาก 2 อย่างหลักๆ ถ้าลานจะขาดเนี่ยผมส่องตัวเรือนดูแล้วนะครับ ไม่มีร่องรอยการบุบกระแทกชนหรือทำหล่นใดๆทั้งสิ้นเกิดจากการไขลานมากเกินไป คุณอาจจะไขแค่ 1-2 ทีก็เพียงพอแล้วนะครับนาฬิกาของคุณถ้าใช้อย่างถูกหลักเนี่ยคุณสามารถใส่มันไปได้ถึง 30 ปี โดยไม่ต้องล้างเครื่อง ถ้าคุณรู้จักวิธีการใช้งานนะครับ อย่าล้างเครื่องแบบพร่ำเพรื่อ ถ้าคุณมองเห็นว่านาฬิการุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเฉลยก่อนก็ได้ครับว่ารุ่น Submariner แต่รู้ไหมครับว่าถ้าคุณจะรู้จักมันจริงๆอ่ะคุณต้องรู้มันมากขนาดไหนก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนได้เลยครับ นาฬิกาในข้อมือของผมเฉลยก่อนเลยนะครับว่ามันมีปัญหาคือลานขาด สิ่งที่จะต้องทำคือจะต้องเปลี่ยนลานและก็ล้างเครื่อง calibrate เครื่องให้กลับมาดังเดิมนะครับ รหัสของเขาคือ 116613 ทีนี้ถ้าเรารู้แค่นี้ไม่มีประโยชน์แล้วครับ เราจะต้องรู้พัฒนาการของนาฬิกา Rolex Submariner นะครับ จุดเริ่มต้นของเขามากับรหัส 4 หลัก 1680 มันคือกระจกพลาสติก และมันทำงานแบบเป็น 1 จังหวะ ต่อจากนั้นมันจะกลายเป็นรหัส 16800 นะครับ ถ้าเราเห็นว่าลงท้ายด้วยเลข 0 มันหมายถึงตัวเรือน Stainless Steel แต่ว่าถ้านาฬิกาเป็น 2 กษัตริย์นะครับ 16803 เป็น 5 หลัก เป็นตัวเรือน Steel and Yellow Gold นะครับ Generation ที่ 3 16613 จุดสตาร์ทของเขาเริ่มตั้งแต่ปี 1988 นาฬิกาเป็น 2 กษัตริย์ขอบเป็นฟิล์ม สิ้นสุดที่ปี 2010 นะครับ ถ้าไล่กลับไปเนี่ยประมาณ 20 ปี หลังจากนั้นผลิตภายใต้หมายเลขโมเดล 116613 นาฬิกาในข้อมือของผมเนี่ยเลขของเขาเป็น 6 หลักแล้วนะครับ มันมาพร้อมกับขอบเซรามิก และคุณรู้ไหมครับว่ามันสิ้นสุดที่ปี 2020 ต่อจากนั้นมันยังไปต่ออีกครับ เป็นรหัส 126613 ภายใต้หมายเลข caliber 3235 ครับ ทีนี้ผมจะไล่ step ให้ฟังนะครับ หมายเลขเครื่องของเขาจุดเริ่มต้นในอดีตที่เป็นรุ่นกระจกพลาสติกนะ 1570 และต่อจากนั้นจะเป็น 3035 หลังจากนั้นก็จะเป็น 3135 และปัจจุบันคือ 3235 นะครับ หมายเลข caliber ที่อยู่ในนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นหมายเลขของ caliber 3135 มีช่วงระยะการผลิตถึง 30 ปีเลยนะครับ เขาผลิตตั้งแต่ปี 1989 ไปจนถึงปี 2020 เพราะฉะนั้น 3135 เนี่ยเป็นเครื่องที่เสถียรและเจ๋งมากๆ เพราะว่ามันมีกลไกการสำรองพลังงานได้ถึง 2 วันนะครับ และมีประสิทธิภาพความเที่ยงตรงในระดับที่เกินมาตรฐานโครโนมิเตอร์เลย แต่เหตุไฉนทำไมนาฬิกาถึงลานขาดได้ครับ มันเป็นเพราะว่าวิธีการใช้งานนาฬิกาถ้ามันจะมีปัญหามันมาจาก 2 อย่างหลักๆ ถ้าลานจะขาดเนี่ยผมส่องตัวเรือนดูแล้วนะครับไม่มีร่องรอยการบุบกระแทกชนหรือทำหล่นใดๆทั้งสิ้นเกิดจากการไขลานมากเกินไป คุณอาจจะไขแค่ 1-2 ทีก็เพียงพอแล้วนะครับแต่รู้ไหมครับว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะหยุดเร็วเราเลยไขลานมันเพิ่มไปเป็น 10 20 30 ครั้งมีบางคนบางท่านทำแบบนั้นอันเนี้ยเป็นอัตราการเร่งทำให้ลานนั้นขาดเร็วมากขึ้นถ้าคุณใช้นาฬิกาในปัจจุบันเนี่ยปีนี้ปี 2023 คุณสามารถใช้นาฬิกาไปถึง 30 40 50 ปีแล้วลานไม่ขาดทำได้นะครับเพียงแค่คุณเข้าใจการไขลานเป็นการเร่งให้นาฬิกานั้นลานขาดเร็ว เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้นะครับผ่านการใช้งานมายังไม่ถึง 10 ปีเลยแต่ลานขาดเกิดจากการที่ไขลานมากเกินไป นาฬิกาที่คุณจำเป็นต้องไขลานมันคือนาฬิกากลไกไขลานครับแต่นาฬิกาถ้าเป็น automatic นะครับคุณตั้งเวลาหลังจากนั้นให้คุณแกว่งและคุณจะไขลานก็ทำได้เพียง 1-2 ถึง 3 ครั้งอันนี้ถือว่ามากนะครับหลังจากนั้นให้คุณใส่นาฬิกาเรือนนี้ก่อน overhaul จะต้องเปลี่ยนกระปุกลานก็จะต้องเสียเงิน 1 ครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำการเปลี่ยนอะไรยังไงก็ตามคุณต้อง calibrate เครื่องโดยการล้างเครื่องอันนี้แหละมันจะเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยนาฬิกาจำเป็นต้องล้างเครื่องหรือเปล่าจำเป็นครับถ้าคุณเอานาฬิกานั้นมาเข้าเครื่องวัดกำลังวัดค่า error คุณจะรู้เลยครับว่านาฬิกาของคุณจำเป็นต้องล้างเครื่องหรือไม่นาฬิกาของคุณถ้าใช้อย่างถูกหลักเนี่ยคุณสามารถใส่มันไปได้ถึง 30 ปีโดยไม่ต้องล้างเครื่องถ้าคุณรู้จักวิธีการใช้งานนะครับอย่าล้างเครื่องแบบพร่ำเพรื่อเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องเช็คกลไกโดยนำมาที่ Mano Gallery ทำการเช็คให้ฟรีติดต่อผมได้โดยขึ้น LINE แอดผ่านทางด้านล่างนี้นะครับถ้านาฬิกาโดยส่วนใหญ่ที่คนนำเข้ามาเช็คกลไกเกินครึ่งนะครับผมจะให้นำนาฬิกากลับไปใส่ต่อถ้านาฬิกามีปัญหาจริงๆก็จำเป็นต้องทำอย่างถูกวิธีนะครับนาฬิกาเรือนนี้ถูกใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันพอสมควรหลังจากทำการ service เครื่องเนี่ยผมก็จะถือโอกาสที่จะทำการ service ตัวเรือนและสายตัวเรือนของเขานั้นอยู่ในสภาพที่มีร่องรอยขนแมวเยอะพร้อมทั้งสายด้วยนะครับอันนี้ผมนำกลับมาโดยการขัดลบรอยเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ขนแมวแต่ว่ากลไกของเขาเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนชุดลาน calibrate เครื่องของเขาให้กลับมามีค่ามาตรฐานเหมือนกับแบรนด์ของ Rolex ทีนี้แหละคุณจะได้รู้นะครับว่าวิธีการใช้งานอย่างมีความสุขเนี่ยใช้โดยรู้หลักวิธีการใช้นะครับแต่หากเพื่อนๆเบื่อกับรูปแบบของการใช้นาฬิกาแบบที่เป็นสายสองสันเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำมาสร้างสายนาฬิกาโดยผมเป็นคนออกแบบไม่ว่าจะเป็นสายนาฬิกาเติมข้อต่อ N-Link หรือการฝังอัญมณีอันนี้ทำเป็นแบบ Full Option ได้ทั้งหมดนะครับพบกันนะครับในตอนหน้า Lek Mano